มา อันนี้ปลากระพง ครั้งแรกที่ทำและกิน ปลากระพงนึ่งมะนาว ปลากระพงนึ่งมะนาว ลงท้อง มันแบบ มันแบบอร่อยอะ ตามด้วยน้ำแดง อ๋อ หวาน อร่อย คำหนึ่ง นี่หมูติดมัน เขาเหมือนหมูมะนาว ตามด้วยน้ำแดง